สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำการติดตั้งหลอดไฟตัดหมอกนะครับ Civic FB นะครับ ปี สองพันสิบสอง ซึ่งไฟตัดหมอกที่ผมใช้นะครับ ผมจะใช้เป็นของเทียบนะครับ ยี่ห้อ ดี แอล เอ เอ นะครับ สเปคของ Civic FB นะฮะ เป็นขั้ว เอช สิบเอ็ด นะครับ ภายในกล่องนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์มาให้ครบเลยนะครับ จะมีสายไฟครับ ชุดรีเลย์นะครับ มีหลอดไฟ มีโคมไฟนะครับ ตามนี้นะครับ อันนี้ก็จะมีเป็นเหมือนโปรไฟล์บริษัทที่ผลิตนะครับ ยี่ห้อ ดี แอล เอ เอ เป็นของที่ผลิตจากจีนนะครับ สายไฟตัวนี้ผมลอง test แล้วเมื่อคืนนะครับ เดี๋ยวจะมาบอกว่าตรงไหนต้องต่ออะไรนะครับ อันนี้รื้อออกมาแล้ว ตอนแรกเขาก็มัดมาสวยๆนะครับ จะมีปลั๊กที่เสียบหลอดไฟนะครับ สองอัน แล้วก็ใกล้ๆกันก็จะเป็นตัวก้ามปูตัวกาวนะครับ ก็เอาไว้ต่อที่ตัวถังรถนะครับ อันนี้จะเป็นโซนด้านหน้านะครับ ที่เราต้องต่อ โซนที่ต่อกับหลอดไฟครับ นี่ตรงนี้ก็จะมีปลั๊กแยกนะครับ เดี๋ยวเราเอาส่วนนี้ไปต่อด้านหน้าก่อน แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ จะเป็นส่วนที่ต่อเข้าไปในตัวรถนะครับ ตัวนี้จะมีสวิตช์เปิดปิดมาให้นะครับ แล้วก็มีฟิวส์บ็อกซ์ตัวนี้นะครับ สายใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ต่อไฟเลี้ยงนะครับ สิบสอง โวลต์ ไฟแบตนะครับ ฟิวส์ที่แถมมานะครับ ก็จะเป็นฟิวส์ขนาด สิบห้า แอมป์นะครับ ใช้กับหลอดฮาโลเจนนะครับ หลอด ห้าสิบห้า วัตต์ สอง หลอด แล้วตรงนี้ก็จะมีปลั๊กนะครับ ตรงนี้ผม test แล้วมันจะเป็นปลั๊กของไฟเลี้ยง ไฟรีโมทนะครับ ไฟสวิตช์ ส่วนนี้ก็จะเป็นตัวรีเลย์ครับ แล้วก็มีสายกราวหนึ่งสายนะครับ สายกราวจะสังเกตง่ายๆนะครับ จะเป็นเส้นสีดำแล้วก็จะมีก้ามปูนะครับ สายที่ให้มาก็ค่อนข้างยาวอยู่เหมือนกันครับ แต่ว่าเวลาใส่แล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะถึงหรือเปล่า เขาก็น่าจะทำมาพอดีนะครับ ก็อุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวโคมไฟนะครับ ตัวนี้เป็นพลาสติกนะ เลนเป็นแก้ว เป็นกระจกนะครับ แล้วก็ตัว body นั้นจะเป็นเหล็กนะครับ น้ำหนักก็ค่อนข้างหนักอยู่เหมือนกันนะ ขั้วที่ใช้นะครับจะเป็นขั้ว เอส สิบเอ็ด นี่ครับ เราก็จะถอดฝาครอบตัวเดิมนะครับ แล้วก็ใส่ไฟตัดหมอกเข้าไปแทนที่นะ ก่อนอื่นนะครับ ให้เราเปิดฝาครอบตัวนี้นะครับ โดยให้เราแกะตรงริมก่อนนะครับ ค่อยๆงัดนะครับ มันจะเป็น พลาสติกอ่อนๆนะฮะ ตัวนี้เป็นพลาสติกเหนียวนะครับ ไม่หักนะ แต่ว่าฉีกได้นะครับ ค่อยๆงัดออกมานะ งัดตรงริมแล้วก็ไปงัดตรงอีกฝั่งหนึ่งนะครับ จุดที่ออกยากที่สุดก็คือจะเป็นจุดด้านบนตรงนี้ครับ เหนียวมาก จุดสุดท้ายเลย อาจจะต้องใช้มืองัดจากด้านในนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นสลักมีอยู่หกจุดนะครับ ฝาครอบ ทีนี้สายของเรานะครับ ฝั่งที่ มีสายกราวนะครับ เราจะเอาไว้ฝั่งด้านคนขับนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย เราจะลากสายไปอีกด้านหนึ่งนะครับ มางัดฝั่งขวากันบ้างนะครับ เหมือนเดิมครับ งัดตัวริมก่อนนะครับ ค่อยๆแกะนะครับ อันดับต่อไปนะครับ เราจะมุดใต้ท้องนะครับ เราจะไปเอา ตรง ที่กันลม ตรงกันชนหน้านะครับ เอาออกนะฮะ โดยเราจะต้องถอดพุกออกทั้งหมดนะครับ มันจะมีพุก อยู่เยอะมากครับ แล้วก็มีน็อตเบอร์สิบอยู่สองตัวนะครับ เรางัดพุกออกทั้งหมดนะครับ เสร็จแล้วให้เราดึงมัน ลงนะครับ ให้ดึงให้ผลักเข้าไปในตัวรถนะครับ ผมใช้วิธีดึงเข้าไปในตัวรถนะครับ ตัวนี้มันจะเชื่อมติดกับตะแกรงหน้านะครับ ให้เรา ใช้มือดันตะแกรงหน้าช่วยด้วยนะฮะ ดันซ้ายดันขวานะครับ โยกโยก โอเคครับ เอาตะแกรงออกแล้วนะครับ ตะแกรงหน้ามันจะติดอยู่กับ ตัวกันลมด้านล่างนะครับ ทีนี้เราก็จะมามุดเข้าตรง หน้ารถนะฮะ สายไฟนะครับ ผมจะเดิน มาตามตัว C นะครับ เหล็กตัว C ที่เป็นกันชนหน้านะครับ มันจะเป็นเหล็กเหมือน C line ครับ มันจะมีร่องด้านในผมก็จะวางไว้ วางไว้ตามแนวนะครับจนสุด สุดทางนะครับแล้วก็ มันจะมีช่อง ช่องให้เราข้ามไปนะครับ มันจะมีช่องให้เราสอดลงมานะครับ นี่เดี๋ยว ดึงลงมาด้านล่าง จากนั้นเราก็ดึงลงมานะครับดึง ดึงมาให้ด้านซ้ายขวามันเสมอกันนะครับ ให้มันยาวออกมาแบบนี้เพราะว่าเวลาที่เราจะถอดไฟตัดหมอกนะ จะได้มีระยะ ทีนี้ก็เก็บสายให้เรียบร้อยนะครับ ใช้หนวดกุ้งธรรมดานี่แหละครับเก็บสาย อีกฝั่งหนึ่งด้วยนะครับ เก็บสายไฟให้เรียบร้อย ด้านฝั่งคนขับนะครับมันก็จะมีตัวที่เป็นสายกราวนะครับ ผมก็จะเอามาหาจุดต่อนะ ผมคิดว่าตรงเคยเห็นตรงด้าน หลังไฟหรี่ตรงนี้นะฮะมันจะมี จุดต่อกราวเดี๋ยวลองแกะออกมาดูก่อน ง้างแผ่นกันโคลนนะครับ ตรงซุ้มล้อนะครับนี่ครับมันจะมีจุดต่อกาวอยู่ตรงนี้ น่าจะเป็นน็อตเบอร์สิบ เดี๋ยวเราเอาไขควงนะครับมาคลายน็อตออกก่อนแล้วก็ ผมจะสอดสายขึ้นมานะฮะ นี่ จะเอามาฝากไว้ตรงนี้ พอดีเลย มันก็จะเหลือปลั๊กอีกตัวหนึ่งนะที่เราถอดออกตรงนี้เดี๋ยวลอยปลั๊กไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาต่อ สายพ่วงเข้าไปในเก๋งก่อนนะครับ ปลั๊กจุดนี้นะครับจะเป็นปลั๊กที่ไปต่อในชุดสายไฟด้านหน้านะครับ ตรงนี้ ผมก็จะสอดไปตาม แก้มนะครับ จะสอดไปตามแก้ม ข้างรถนี้ สอดลงไปเดี๋ยวไปรับเอาที่ตรง ช่วงบังโคลนนะฮะ ตรงนี้ ก็จะมาเจอกันตรงนี้พอดี นี่ ก็จะสอดไปด้านหน้าเพื่อต่อกันนะครับ
เอาปลาแดงมาใส่
เสร็จแล้วก็ เก็บสายให้เรียบร้อยครับ จุดนี้ถ้าให้ดีนะครับ ใช้เป็นเทปอลูมิเนียมพันนะครับ กันน้ำ โอเค ทีนี้เรามา ต่อสายเข้าไปใน หัวเก๋งนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นรีเลย์ รีเลย์ผมเอาไว้ด้านนอกนะครับ เอาไว้ในห้องเครื่องนี่แหละ รีเลย์ สายที่เดินเข้าไปในเก๋งผมจะมาสอดตรง สายไฟเลี้ยวแก้มนะ มันจะมีรู อยู่เพื่อต่อเข้าไปในรถนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรูที่จะสอดสายไฟเข้าไปในตัวเก๋งนะครับ ให้เราแกะพุกตรงซุ้มล้อออกก่อนนะครับ ตรงนี้จะมีอยู่สี่ตัว ของผมแกะง่ายหน่อยเพราะว่ามันบางตัวมันก็ หักไปแล้ว ตรงนี้ครับเป็นสายไฟเลี้ยวแก้มนะครับ ที่เข้าไปในรถมันจะเป็นจุก ยางนะครับ ปิดอยู่แบบนี้ ซึ่งเราสามารถที่จะถอดออกมา เดี๋ยวผมถอดให้ดูนะ นี่ มันจะมีรูใหญ่ๆเลยแหละ แต่มันก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ พวกหัวปลั๊กใหญ่ๆเนี่ยมันก็จะเข้าไม่ได้ เดี๋ยวลองดู ลองสอดเข้าไป สอดไปตามซอกนะครับ ซอกแก้มข้างตรงนี้ สายที่เราจะเอาเข้าไปจ้ำในหัวเก๋งนะครับ ก็จะมีอยู่สามเส้นนะครับ หนึ่งก็จะเป็นปลั๊กของสวิตช์นะครับ แล้วก็อีกสองเส้นจะเป็นไฟเลี้ยงนะครับ แล้วก็ไฟรีโมทสำหรับเปิดปิดการทำงานของไฟตัดหมอกนะฮะ เรามารื้อแผงคอนโซลนะครับ ด้านล่างนะครับ ตรงนี้ดึงออกได้เลยนะครับ ไม่มีน็อต ใช้มือดึงออกได้เลย มันเป็น ตัวสลัก
ยังอยู่อ่ะ ไม่แน่มันไม่ไปทั้งวัน
ดึงตรงนี้ออกเพื่อที่จะไปดูที่ตำแหน่ง แผงฟิวส์นะครับ ใต้พวงมาลัย ตรงนี้ครับบริเวณนี้จะเป็นชุดแผงฟิวส์ในรถนะฮะ เดี๋ยวผมมาประกอบตัวสวิตช์เข้าไปในช่อง ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เขาทำมาให้เราสามช่องนะครับ เลือกเอาเลยครับว่าจะใช้ช่องไหน ผมขอใช้ตัวแรกแล้วกันนะครับ ตัวแรกเลย ตรงนี้ ตรงนี้บีบตัวสลักด้านหลังนะ นี่ออก นั้นเราก็เอาสวิตช์ของเรามาใส่นะครับ สัญลักษณ์ไฟตัดหมอกนะครับ มันจะเป็นรูปดวงไฟแล้วก็มี เส้นๆนะครับ ทิ่มลง นะครับ ใครจะเอาเส้นพุ่งขึ้นข้างบนก็ได้นะครับ แล้วแต่ตามใจชอบ แต่ว่าจริงๆแล้วไฟตัดหมอกมันต้องลงพื้นนะครับ โอเค เอาวางไว้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราลองมาไล่ ฟิวส์ดูก่อนนะครับว่ามัน อยู่ตำแหน่งไหน เดี๋ยวเรามาดึงสายที่เราสอดเข้ามาเมื่อกี้นะครับ ผมสอดมาอยู่สองเส้นนะครับ ก็คือไฟเลี้ยงที่เป็นเส้นสีขาวใหญ่นี้ แล้วก็เป็นปลั๊กของสวิตช์หนึ่งอันนะครับ ส่วนไอ ตัวไฟที่ใช้ control ไฟตัดหมอกนะครับ มันเข้าไปไม่ได้ ปลั๊กมันใหญ่ หัวมันใหญ่ เดี๋ยวผมจะต้องแปลง เดี๋ยวเรามาทำตัวนี้ก่อนแล้วกัน ตรงนี้จะเป็นปลั๊กของสาย control นะครับ ซึ่งผมจะเอาไว้ต่อไฟหรี่ ซึ่งปลั๊กตรงนี้เขาทำมาให้เนี่ย มันเสียบกับช่องที่เป็น ไฟ เอ ซี นะครับ ซึ่งจะไม่ใช่นะครับ ผมจะต่อไฟหรี่ ถ้าเป็นไฟ เอ ซี เนี่ยมันจะติดเลยนะฮะ ปลั๊กมัน ผมก็เลย ถอดหัวปลั๊กออกนะครับ เราจะเดินสายเอง ทีนี้ มาดูตำแหน่งฟิวส์นะครับของไฟตัดหมอกนะ เพื่อเราจะจำเอาไฟเลี้ยงนะครับ ตำแหน่งฟิวส์ไฟตัดหมอกอยู่ที่เบอร์ห้าสิบนะครับ แล้วก็ไฟหรี่นั้นเบอร์สามสิบสี่กับสามสิบห้านะครับ ทีนี้เราไปดูที่ แผงฟิวส์นะว่าอยู่ตรงไหน นี่ครับ ไฟหรี่เนี่ยจะมีอยู่สองตัวก็คือฟิวส์เบอร์สามสิบสี่ สามสิบห้ามันจะใช้ฟิวส์ขนาด เจ็ดจุดห้า แอมป์ผมถอดออกมา ทีนี้ผมจะใช้ฟิวส์แท็บ ในการ โยงสายนะครับ จำไฟออกมาใช้นะครับจะใช้ฟิวส์แท็บผมจะใช้ทั้งหมดสองตัวนะครับจำที่ไฟหรี่แล้วก็จำที่ไฟตัดหมอกนะครับฟิวส์แท็บตัวนี้ซื้อได้ใน Shopee หรือ Lazada นะครับตัวละ สามสิบสี่สิบ ครับไม่เกินนี้ ถ้าเกินนี้ถือว่าแพงละ ฟิวส์ตัวเก่าเราก็ยัดเข้าไปแบบนี้ครับ ตัวนี้เป็น Micro fuse นะครับ เวลาท่านไปซื้อ ก็เลือกเป็น Micro fuse ขามันจะสั้นๆ อันนี้ผมก็จะเสียบเข้าไปในรูที่สามสิบสี่นะครับเดี๋ยวดูก่อน อาจจะขยับไปสามสิบห้าก็ได้เพราะว่า กลัวมันไปขวางทางของฟิวส์ของไฟตัดหมอกนะ เดี๋ยวลองมา test ก่อนเปิดไฟหรี่ ไปดูว่ามันติดไหมถ้าติดถือว่าใช้ได้ โอเคไฟหรี่ติด แล้วต่อไปเราก็วัดไฟดูว่าไฟมาตรงที่ฟิวส์แท็บหรือเปล่า โอเคไฟมาใช้ได้ สิบสองโวลต์ ครับ จากนั้นผมก็จะโยงสายจากตรงนี้ เข้ามาที่หัวเก๋ง เพื่อมาต่อไฟหรี่นะฮะ ส่วนปลั๊กไฟเลี้ยงนะครับผมก็จะตัดเหมือนกันนะครับแล้วก็ไปต่อสายเข้า ฟิวส์แท็บที่เป็นตัว ไฟตัดหมอกนะครับ ฟิวส์เบอร์ห้าสิบ สายไฟหรี่ตรงนี้นะครับจะ control ตอนที่จะเปิดใช้งานไฟตัดหมอกนะครับถ้าไฟหรี่ติดถึงจะสามารถเปิดไฟตัดหมอกได้นะครับ เรียบร้อยครับสำหรับไฟ control พ่วงจากไฟหรี่นะครับ ตรงนี้ยัดเข้าไว้ก่อนนะครับ ทีนี้ผมจะมาต่อกราวของตัวรีเลย์ ผมจะฝากกราวไว้ตรงนี้ ตัวปลั๊กของไฟเลี้ยงผมก็จะตัดออกเช่นกันนะครับ เดี๋ยวตัดแล้วก็ผมจะต่อสายเข้าไปนะครับ ผมจะเอาฟิวออกด้วยนะครับ ผมจะใช้ฟิว ของฟิวส์แท็บแทนนะครับ จัดการต่อสายใหม่นะครับ ส่วนสายไฟที่โยงมาจากด้านหน้านะครับ ผมรู้สึกว่ามันจะสั้นเกินไป ทีนี้เดี๋ยวผมจะ ตัดมันออกนะครับ แล้วก็ ต่อสายไฟเข้าไปเพิ่มนะครับ เพื่อให้มันยาวขึ้น ถ้าเกิดว่าไม่ต่อเนี่ยมันจะดึงปลั๊กสวิตช์ไฟตัดหมอกเข้าตัวห้องโดยสารไม่ได้นะครับ ผมก็เลย ทำการตัดต่อเพิ่มความยาวเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะทำให้ปลั๊กตัวหัวปลั๊กเนี่ยไปถึงตรงสวิตช์นะครับ ทีนี้เราก็จะดึงปลั๊กเข้ามาได้หมดนะครับ ซึ่งทำให้ยาวพอที่จะโยงไปต่อกับตัวสวิตช์ที่แผงคอนโซลนะครับ ตรงนี้สอดขึ้นไปนะฮะ เสร็จแล้วผมจะใช้ฟิวส์แท็บ ในการต่อไฟเลี้ยงนะครับ ซึ่งจากแผงฟิวส์มันบอกว่าจุดที่ ห้าสิบ นะครับ เป็นไฟตัดหมอก มันจะเป็นรูปไฟตัดหมอกนะฮะ เห็นไหมครับตรงนี้ หรือใครสะดวกไปใช้แถวห้องเครื่องก็ได้นะครับ มันจะมีช่องไฟตัดหมอกให้เรา ผมก็ใช้ไฟเลี้ยงตรงนี้เลยนะครับ รูนี้ ผมใช้ฟิวส์แท็บอีกตัวหนึ่งมาเสียบตรงรูไฟตัดหมอกนะครับ เพื่อจะเอาไฟเลี้ยง แล้วเราก็ต่อสาย เข้าไปทั้งหมดนะครับ ทั้งไฟเลี้ยงทั้งไฟหรี่ สายไฟนี้เป็นสายไฟที่มาจากตัวหลอดไฟตัดหมอกนะครับ เราตัดไปก่อนหน้านี้แล้วก็เราจะต่อสายไฟให้มันยาวขึ้นนะครับ เก็บสายให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวตรงนี้ ปล่อยอย่างนี้ก่อน เดี๋ยวผมลองเทสก่อน เดี๋ยวผมจะเอาหลอด มาเสียบไว้นะครับ เดี๋ยวจะทดลองก่อน เดี๋ยวผมจะเทสก่อนว่าไฟติดไหม ระบบ ทำงานได้ไหม ต่อไฟเลี้ยงเข้าไปนะครับ ขั้นตอนสุดท้าย เสร็จแล้วเดี๋ยวเอาสวิตช์ มาลองก่อน แกะแกะออกก่อนดีกว่า ลองเปิดไฟหรี่ดูนะครับ โอเค เปิดไฟตัดหมอกติด ดูข้างนอกกัน โอเคนะครับ ถือว่าใช้งานได้แล้วนะครับ แต่ตรงสวิตช์ไฟนี่ดูแบบคลุมเครือมากเลย ปิดหรือเปิด ตอนปิดนี่ไฟตรงรูปไฟมันไม่ดับนะ เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ก็ประกอบ คอนโซลเข้าไปนะครับ สายไฟตรงนี้นะครับ ดึงเข้ามา เผื่อเวลาเราถอดคอนโซลด้วยนะครับ ให้มีระยะที่ ระยะย่นออกมานะครับ เราจะได้ถอดสะดวก อย่าให้มันตึงเกินไปนะฮะ แผงคอนโซลแล้วก็ดันเข้าปกติครับ ดันให้สนิทเลย เดี๋ยวลองมา test อีกสักรอบนะครับ ปิดไฟกัน ตอนนี้เปิดไฟหรี่แล้ว ติด ปิดไฟหรี่ดับ นี่คือสิ่งที่ต้องการนะครับ เปิดไฟหรี่แล้วสามารถใช้ได้นะครับ ทีนี้บริเวณจุดนี้นะครับ ผมจะใช้เทปอลูมิเนียมนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ซื้อมาเดี๋ยวอุดอุดรูไว้ก่อน ส่วนตัวรีเลย์ผมจะติดกาวเอานะครับ เพราะว่าบริเวณนี้ไม่มีจุดที่เป็น ที่ยึดให้นะครับ ก็ติดกาวไว้ก่อน น่าจะอยู่นะ ทุกอย่างเสร็จหมดแล้วก็มาประกอบไฟเข้าไปนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้มันจะต้องมีน็อตยึดนะครับ เขาไม่ได้แถมตัวน็อตตัวเมียมานะครับ เราต้องไปหาซื้อเองนะครับ เดี๋ยวลองประกอบแล้วก็เปิดไฟลองดูก่อน ใช้ได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับวิธีการติดตั้งไฟตัดหมอกของผมนะครับ ก็ไม่ยากเกินไปนะครับสำหรับอุปกรณ์ที่ต้องหาเพิ่มเติมนะครับ ก็คือตัวกิ๊บเกลียวปล่อยนะครับ เบอร์แปดนะ เพราะว่าในกล่องเขาแถมมาให้แค่ตัวน็อต ตัวนี้ครับ ซึ่งกิ๊บเกลียวเนี่ยเราสามารถหาได้ตามร้านอะไหล่ รถมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์ก็ได้นะครับ ตัวนี้หาไม่ยากนะครับ ขนาดมันก็จะ ยาว หนึ่งจุดห้า เซนครับ แล้วก็กว้าง หนึ่ง เซนครับ ขนาดของมันนะครับ ตัวนี้ ตัวละไม่ถึง สิบ บาทนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ฟิวส์แท็ป ตัวนี้เป็น Micro fuse นะครับ ผมจะใช้ สอง ตัวนะครับ หรือว่าท่านสามารถทำวิธีอื่นก็ได้นะครับ แต่ผมมองว่าใช้ฟิวส์แท็ปนี้มันสะดวกดี อุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้ เป็นเทปอลูมิเนียมครับ เอาไว้พันสายไฟหรือว่าแปะติดพวก สายไฟนะครับ กับโครงสร้าง ตัวถังรถนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือใช้ปิดรูสายไฟที่เข้าไปในหัวเก๋งนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับการติดตั้งไฟตัดหมอกของรถ Honda Civic FB นะครับ ปี สองพันสิบสอง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ